โอ้ ลงมาแล้วนอนเกาคนเดียว โอ้ ตกใจ ไหนท้องใครวะ คันตรงไหนอีกแล้วเหรอ คันตรงนี้คือ ส่วนมากจะคันตรงแถวเอวนะคุณโยมนะ มันเขี้ยวมันเขี้ยว จับยกกระโยนใส่เนน เขา เหงาคุณโยมถ้ามีคนมานะก็พยายามมาทุกวันคุณโยม นะเดี๋ยวจะให้พระ มาเรื่อยๆมาอย่างน้อยมาได้หวีขนให้จ๋อ มาเกาให้เขาได้คลายเครียด
มาให้จ๋อกัดให้
ให้จ๋อฝากรอยแผลเอาไว้อย่างเงี้ย กับเนนอย่างเงี้ย
อ้าว แม่หลับปุ๋ย
กี่นาที
ไปแล้ว10 นาทีครับ
โอเคหยุดเลย
แล้วก็อีกเทคหนึ่ง ผมหยุดไปแล้วแล้วก็ถ่ายไปแล้ว
ว่าจะให้ไลฟ์สดอะไรนะ แต่พรุ่งนี้เช้าดีกว่านะ
ครับ
เช้าเรามาไลฟ์สด ไงลูกตรงไหนตรงนี้ใช่ป่ะ ตรงนี้เหรอ
เป็นอะไรกับเอว
ชอบตรงเอวนี่แหละคันแต่ตรงเอวนี่แหละ
เอาละท่าสายหมอบ
เสือหมอบเสือหมอบ
ขาดหมวกกันน็อกนี่
เคยเห็นแต่เสือหมอบอันนี้ลิงหมอบเว้ย เคยเห็นแต่เสือหมอบอันนี้ลิงหมอบ
ผมว่าต้องซื้อหมวกกันน็อกมาใส่ละ
เขาจะเพลินคุณโยมนะก็คือด้วยความที่ เหมือนมีคนเอาใจเขาอะนะไม่เหงาคนเดียว มีใครมาเขาจะมา
แต่เนชิเกา
ชอบให้เกาไม่ใช่เกาเหรอ
เนชิเกาแรงกันไป
อ๋อ
จะโดนสวบไปครับตอนนั้นโมโหด้วย
ไหน อ๋อ อันนี้เจ้าวาดมา หวีขนให้เนาะ พอดีหลวงพ่อเชิดไปบ้านนะคุณโยมนะหลวงพ่อเชิดไป ต่างจังหวัดนะก็เลยไม่ได้ให้หลวงพ่อเชิดมาเก่า <coughs> เดี๋ยวหลวงพ่อเชิดกลับมาจะให้หลวงพ่อเชิดเป็นคนมาดูแลจ๋อที่นี่ นะ
เพราะว่ามีแต่โยมมาถามนะครับว่าหลวงตาเชษไปไหนพระอาจารย์ไปไหนมา
อ๋อ
แล้ว พี่พ่อแม็กไปไหน
ก่อนแม็กมัวแต่กินเหล้าเมาอยู่ ก็เลย โดนโทษทัน นะ ไหนลูก เห็นปะ ไม่ค่อยหิวป่ะ อ่ะ สักหน่อยอ่ะ อ้ำนิดนึงอ้ำไป โอ้ย โอ้นี่
เกาไข่ไปเกาปากตัวเอง <laughs> เดี๋ยวเอาสูตรมาให้ สูตรเนาะ
เนี่ยเขาจับมือเรานะโยมเนี่ยเขาจับมือเรา <laughs> เอ้ย จ๋อจ๋อ ไหนหวีหัว หวีขนใช่ไหมลูกหวีขน หวีหัว ตะทิงทิงตะทิงทิงแมวโพงเอ้ยร้องแงวแงว <laughs> นางแมวคอฝน <laughs> จ๋อจ๋อ <laughs> จับมือแน่นเลย <laughs> ทำไมลูกแล้วตรงนี้ก็จับนะโยมนะเนี่ยก็จับเอ้ยพอบอกว่าจับเนี่ยปล่อยเลยอ่ะโอ้โห ปล่อยมือเราเฉยเลยอ่ะ เมื่อกี้ยังจับอยู่ดีๆอยู่เลย
แน่มองกล้องด้วย
ไงลูก นะก็คือแล้วแต่อารมณ์บางทีคนโยมเกาๆอยู่เนี่ยก็ทรงพิโรธก็มีนะคุณโยมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความไว้ใจเนี่ยของจ๋อไม่น่าจะมีดีเท่าไหร่
จ๋อเปลี่ยนอารมณ์เร็วมากครับ
<laughs> ไม่ บางทีก็อารมณ์ผันแปร นะเอาโอ้โห
เสือหมอบไปแล้ว
หมอบอีกแล้ว
ลิงหมอบ
โอ้ย มีแต่เสือหมอบอันนี้ลิงหมอบเว้ย ยิงหมอบไปไกล เอื้อมไม่ถึงเลย นั่งยองๆก็เมื่อยเว้ย ตอนนั่งกัดสมาธิกลิ้งหนีซะด้วย โอ้ดูเอาทำหน้าดูเอาหน้ามุดดินทำไมลูกเอ้ย ฮะ
สงสัยหาทางออกอยู่มั้งครับ
รักเนนเหรอ นอนกับเนนเปล่าเดี๋ยวให้เนนมานอนด้วยคืนนี้ ฮะ จ๋า
โกงมาตีเพื่อป้องกัน
<laughs> พลิกไหม พลิกอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งดิ
แม่ขนเรียบแล้วขาดชุดสูทแล้วเนี่ยกับลิปสติก
ฝั่งนี้ ลิป แดงทาปากจ๋อเนาะ เดี๋ยวซื้อลิปแดงมาทาให้จ๋อ ให้จ๋อ โอ้ย โอ้ย เอาฝั่งไหน เอาฝั่งไหน เอา โอ้โห รักเณรนะสิ มาเดินมาใกล้เณรเลยเนี่ย ใช่ไหม รักเณร เออ
เดินหลายเที่ยวครับ ผ่านขาผมครับ เดี๋ยว
จ๋อ จ๋อ กี่นาทีละ
6 นาที ใส่ปากนะ
ไม่เอา ไม่กินเลยอะ
เนี่ยของรอดนะ เอาที่
เอาหัวมุดดินงี้เหรอลูก โอ้ย ใครเคยหัวนอนหัวมุดดินลูกเอ้ย
เอาทุเรียนยัดปากเลย
เดี๋ยวให้เณรเกาให้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวให้เกาให้ มันเขี้ยว มันเขี้ยว แต่ทำแรงไม่ได้โยม เดี๋ยวเขาจะหันหน้ามาหยิบ มันเขี้ยวเฉย
ๆ หันปุ๊บยิ้มให้ ได้วิ่งเล่นด้วย 7 นาที
โอเค อ่ะ คราวนี้เณรบ้าง ไป <laughs> โอ้ หิวแล้วเหรอลูก หิวแล้ว โอ้โหย อันนี้